อ่ะเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสี่ค่ะ อ่ะปานิสามาแล้ว เหมือนเทอมล่าสุดปานิสาได้สี่กับทุกตัวปะ ไม่ไม่เทอมล่าสุดได้สี่เยอะใช่ไหมเกรดสี่
วิ่งตัวเขามาตัวเขา
ตัวท็อปตัวท็อป
หนูไม่คือหนูอะไรไม่ได้รู้เรื่องหนูจะไปอ่านก่อนก่อนเอา
ไม่หนูเรียนไม่ไม่เข้าใจ
ไม่ได้เลย ไม่ค่อยรู้เรื่อง
หนูอ่านก่อน
อุ้ยยังหลุดดีโอ้อะโอ้มากเลยอ่ะ
เขารู้อยู่แล้วแหละแหมถ้าเราเรียนจะได้ขนาดนั้น จะไม่สังเกตจากทุกเรื่องกัน
ตอนนี้
นี้
อ่ะเดี๋ยวให้เวลาอีกหนึ่งนาทีในการเข้านะคะ เข้าคาหูดนะ พิมพ์พิมพ์เก้าศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสี่นะคะ
เออไม่รู้ลอตเตอรี่
โยโย่ถามเขาเนาะ
เฮ้ยมันออกแล้วแต่สองอ่ะมันแต่สองอ่ะ
ไม่คือว่า
ไม่ต้องอีกค่ะแต่สอง
คือว่าเดือนนี้ที่สุด
รู้นะเขาพูดมา
อ่ะ teacher กดสตาร์ทแล้วนะ กดสตาร์ทแล้วนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานเป็นสูตรของพื้นที่อะไรเอ่ย เมื่อวานเราเรียนไปแล้วใช่ไหมสูตรพื้นที่อ่ะ จำได้ไหม หนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน อ่ะก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณคูณฐานเนาะ อ่ะเค้กมาที่หนึ่งตามด้วยคาวินแล้วก็มานพเนาะ มานพมาเรียนด้วยใช่ไหมโอเค อ่ะต่อไปข้อที่สองอ่ะเขาขึ้นลำดับแล้วข้อที่สองเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานสูตรอะไรเอ่ย ปรึกษากันเลย
วิ
คางหมู
ไม่น่าเชื่อเลย
คางหมูเป็นมีด้านคู่ขนานกัน
ไม่ต่อในเกี่ยว
พื้นผ้าเป็นกว้างคูณยาวจัตุรัสด้านคูณด้านไง อ่ะ ดูสิ อ่ะมานพหลุดแล้วอ่ะลำดับหลุดแล้วไม่เป็นไรแซงไป
เนี่ยชอบชอบแบบแรกๆขึ้นไปอ่ะแล้วหลังๆก็ลงมา
เออ อ่ะคาวินแซงแล้วตามด้วยนิชาพรนะต่อไปข้อที่สามข้อที่สาม ความกว้างคูณความยาวสูตรของอะไรเอ่ย
ได้เลยไม่ได้สีเขียวแน่นอนอันนี้สีเขียวแน่นอนมันยังจะก็ตอบโอ้โห
<laughs> เป็นสูตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะดูซิลำดับกลับมาที่เดิมหรือเปล่า อ่าไม่กลับอ่าไม่เป็นไรยังอีกสามข้อยังอีกสามข้ออ่ะต่อไปข้อที่สี่แล้วนะข้อที่สี่ หนึ่งไร่เท่ากับกี่งานเมื่อวาน หนึ่งไร่เท่ากับกี่งานได้จดไหมได้จดเปิดดูซิถ้าเกิดได้จด หนึ่งไร่เท่ากับกี่งานคะ กี่งานเนาะ หนึ่งไร่เท่ากับสี่งาน
หนูรู้นะเพราะว่าหนูแบบต้องไปตอบก่อนแล้วค่อยรู้อ่ะ
ตอบก่อนแล้วค่อยรู้หรือรู้ทีหลัง
ว่าแบบยังไม่เฉลยก็มันเลยไปจังเลยใช่ก็กลัวแบบไม่เร็วอ่ะ
กลัวกดช้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าแก้มือหนึ่งตารางวาเท่ากับกี่ตารางเมตร หนึ่งตารางวาเท่ากับกี่ตารางเมตร
ไม่
ไว้ที่ตาราง
ไอ้ปลาสองร้อย เราก็ได้ยินแกอ่ะ
เราก็ตอบ
ไอ้สีเขียวเหมือนกัน
อ่ะใครเป็นคน
ไม่ไม่หาตั้งหาข้างนอกเลยให้เหลือใช้
อ่ะ ไปได้ค่ะ
ทำแล้วเหรอ เยอะ
อ่ะเห็นเพื่อนไหมเห็นไหม
ตัวเขากินหมดเลย
อ่ะต่อไปนะคะต่อไป ข้อ สุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย อ่ะจิรวิทย์แซงมาที่สามแล้วต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อที่หกแล้วหนึ่งตารางกิโลเมตรเท่ากับกี่ไร่จำได้ไหม จำได้ไหมหนึ่งตารางกิโลเมตรเท่ากับกี่ไร่
กูว่าหนึ่งพันไร่เลยแต่กูไปตอบหกอ่ะหกร้อย
อาจจะถูกก็ได้นะ อ่า หนึ่งตารางกิโลเมตรเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้าไร่อ่ะเรามาดูซิ ใครได้ที่สาม จิรวิทย์ได้ที่สาม อ่ะที่สองคือนิชาพรและที่หนึ่งคือ
แต่ไม่ตอบสองคนบอก
ณัฐากรเนาะ โอ้ยเราก็เป็นเด็ก top ได
คนเรียนเก่ง้เตอร์คนเรียนเก่งจะจำไว้เลย
เราก็เป็น ตัว top ได้นะ
แต่ว่านะตอนนี้ที่
อ่ะ
เออเนี่ยมันของเขาหรอ
รับให้หน่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอ teacher เขียนวันที่เลยเขียนวันที่รอเลย topic ของเราเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวาน topic อะไรคะเมื่อวาน topic อะไร พื้นที่ พื้นที่ใช่อ่ะเขียนวันที่และ topic บนหัวเลยนะบนหัวกลางกระดาษเลยนะคะก็คือพื้นที่นะ อ่ะพื้นที่หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยพื้นที่ภาษาอังกฤษว่าอะไร น่าบัวล้ออ่ะ area ใช่น้อง area จดใส่นั่นแหละ อ่ะ area เนาะเดี๋ยวเราทบทวนเมื่อวานนะคะ อ่ะคำเมื่อวานพื้นที่ถ้าเกิดสมมติว่ามีสี่เหลี่ยมแต่ละด้านมีหน่วยเป็นเซนติเมตรพื้นที่ของมันจะเป็นหน่วยเป็นอะไรคะ ถ้าแต่ละด้านยาวมีหน่วยเป็นเซนติเมตรพื้นที่ของมันจะมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย จำได้ไหมหน่วยของพื้นที่หน่วยเป็นอะไร
ตารางเซนติเมตรครับ
ตารางอ่ะตารางนะคะตารางหน่วยหรือหน่วยยกกำลังสองเนาะถ้าเกิดสี่เหลี่ยมรูปนี้มีหน่วยเป็นเซนติเมตรหน่วยพื้นที่ของมันจะเป็นหน่วยตารางเซนติเมตรเนาะหรือว่าเซนติเมตรยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าสี่เหลี่ยมรูปนั้นแต่ละด้านมีความยาวหน่วยเป็นวาพื้นที่ของมันจะเป็นหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย ถูกต้องเก่งมากครับอ่ะชื่ออะไรเดี๋ยว teacher บวกคะแนนให้เลย อ่ะวันธงชัยอ่ะโอเคบวกให้เลยตอบแค่นี้ teacher ก็บวกให้โอเคไหม อ่ะต่อไปถ้าเกิดสมมติว่าสี่เหลี่ยมรูปนั้นมีหน่วยเป็น เมตร หน่วยพื้นที่จะมีหน่วยเป็นอะไร
ตารางเมตรครับ
ตารางเมตรถูกต้องค่ะตารางเมตร อ่ะอย่าลืมนะ ถ้าเกิดหาพื้นที่หน่วยของมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางเสมอนะคะโอเคไหม อ่ะทีนี้เราจะมาทบทวนกันต่อ เราจะมาทบทวนเนาะ อ่ะเราทบทวนหนึ่งไร่เท่ากับสี่งานเมื่อกี้ค่ะหูเข้าไปแล้วหนึ่งงานเท่ากับหนึ่งร้อยตารางวา หนึ่งไร่จะเท่ากับสี่ร้อยตารางวาและหนึ่งไร่จะเท่ากับหนึ่งพันหกร้อยตารางเมตรหนึ่งตารางวาจะเท่ากับสี่ตารางเมตรและหกร้อยยี่สิบห้าไร่เมื่อกี้เท่ากับหนึ่งตารางกิโลเมตรเนาะอันนี้เมื่อวานจบไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถามเชิญทบทวนดีกว่า จะมาทบทวนเกี่ยวกับสูตรใครตอบได้เชิญบวกคะแนนให้โอเคไหม อ่ะเตรียมตัวนะใครตอบก่อน สูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมีสูตรว่า สูตรว่าอะไรเลย
เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานครับ
คูณอะไรอ่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณอะไร
ความยาวของฐาน
ความยาวของอะไร ข้างล่างจะเป็นอะไรข้างล่างของสามเหลี่ยมจะเป็นอะไร ถูกต้องอ่ะปามิสาใช่ไหม อ่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน อ่ะต่อไป อันที่สองสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือความยาวด้านคูณด้านถูกต้องค่ะอ่ะหรืออีกสูตรนึงก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเนาะสูตรที่สามสูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไร กว้างคูณยาวอ่ะใครตอบบ้างใครตอบมีมานพมีใครอีกนภัสนภัสสรเนาะ
เลขที่เก้า
โอเคค่ะนภัสสรเนาะอ่ะต่อไปสูตรที่สี่สี่เหลี่ยมด้านขนานมีสูตรว่าไงพื้นที่ ถูกต้องค่ะฐานคูณสูง อ่ะต่อไปสูตรที่ห้าสี่เหลี่ยมคางหมูเมื่อกี้ไปแล้วก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานเนาะที่เราผิดใช่ไหมอ่ะต่อไปสูตรที่หกถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่บอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมประเภทไหนนะให้เราใช้ใช้สูตรนี้เลยค่ะก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทะแยงมุมแล้วก็คูณผลบวกความยาวของเส้นกิ่งอ่ะได้ไหมอ่ะ teacher ไปสูตรถัดไปเลยนะอ่ะต่อไปสูตรที่เจ็ดสูตรของขนมเปียกปูนก็คือความยาวฐานคูณความสูงเหมือนกันค่ะหรือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุมเนาะอ่ะสูตรสุดอ่าสูตรที่แปดรูปว่าวเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมสูตรสุดท้ายพื้นที่วงกลมมีสูตรว่า
พายอาร์ยกกำลังสอง
พายกับ r มาแล้วถูกต้องพาย r ยกกำลังสองค่ะถูกต้องเก่งมากค่ะเวทีพูดเนาะอ่ะพาย r ยกกำลังสองนะคะถ้าเกิดวงกลมเนาะอ่ะได้ไหมอันนี้ได้เนาะทบทวนความรู้นะคะอ่ะทีนี้ของเราจะไปตัวอย่างที่สองเลยเนาะอ่ะเมื่อวานตัวอย่างที่หนึ่งไปแล้วอ่ะทีนี้เขาบอกว่าตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าไหนลองอ่านโจทย์ให้ช่วยฟังหน่อยสิตัวอย่างที่สองอ่ะปานีไม่ใช่ปานะ <laughs> ปานีซื้อกระดาษแข็งมีความกว้างเท่าไหร่คะความกว้างเท่าไหร่สิบห้ายาวยี่สิบเขามาพับเป็นกล่องถูกไหมโดยตัดมุมด้านละ สี่จุดห้า เซนติเมตรอ่ะแสดงว่าตัดมุมแสดงว่าเขาไม่เอาตรงนี้เนาะเขาไม่เอาตรงนี้ถูกไหมคะเวลาตัดมุมเราต้องตัดทั้งสี่มุมถูกไหมเวลาพับกล่องอ่ะแสดงว่าเราต้องหาพื้นที่กล่องแสดงว่าเราต้องหาแค่ตรงนี้และก็ตรงนี้ถูกไหมคะเพราะว่ามุมเราไม่เอาเนาะอ่ะทีนี้เราจะคิดยังไงอ่ะคิดไงดีคิดไงดีไหนลองบอก teacher หน่อยสิอ่ะไหนลองแนวคิดดูดิลองแนวคิดสิอ่ะเราคิดเป็นช่องเป็นช่องดีกว่าไหมสี่เหลี่ยมทีละอันเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยว teacher ลบอันนี้ก่อนเราจะแบ่งสี่เหลี่ยมออกเป็นกี่รูปดีออกเป็นอ่ะมีรูปที่หนึ่งอ่ะแล้วค่อยเอาบวกกันเนาะคิดทีละรูปอ่ะต่อไปรูปที่สองอ่ะรูปที่สองกับรูปที่สามมีขนาดเท่ากันถูกไหมคะอ่ะดังนั้นเราค่อยคูณสองเอาเนาะหาสักอันก่อนอ่ะต่อไปรูปขนาดของพื้นที่อันนี้อ่ะเราหาพื้นที่แต่ละรูปเสร็จแล้วค่อยเอามาบวกกันเนาะแล้วเราจะได้พื้นที่ของกล่องนะคะอ่ะทีนี้เรามาหาเลยนะอ่ะแต่เขาให้หาพื้นที่อะไรเอ่ยอ่านโจทย์ดูสิอ่าพื้นที่อะไรคะหาพื้นที่อะไรเอ่ยอ่านโจทย์สิพื้นที่ฐานถ้าเกิดพื้นที่กล่องเราหาพื้นที่ทุกรูปมาบวกกันแต่พื้นที่ฐานคือรูปไหนเอ่ยไหนบอก teacher หน่อยสิลองมองสิพื้นที่ฐานคืออันไหน อันกากบาทกาถูกหรือว่าเป็นขีดฐานของมันคืออันไหนไหนลองดูซิ ลองก็ได้อ่ะลอง อ่ะสมมุตินะเราได้กระดาษอันนี้ถูกปะแล้วเราตัดอันนี้ออกแล้วเราพับขึ้นมาฐานของเราจะอยู่ตรงกลางถูกปะแสดงว่าพื้นที่ฐานของเราคืออันที่เป็นขีดขีดกากบาทหรือกาถูกคะ ฐานของเราจะเป็นตรงไหนเอ่ยพื้นที่ส่วนไหนเอ่ย กากบาทขีดขีดหรือกาถูกคิดว่าฐานของเราเป็นตรงไหน อ่ะลองเอากระดาษมาเขียนดูอ่ะลองเอากระดาษมาพับดู อ่ะลองเดาซิได้ไหม ได้ไหมพื้นที่ฐานคือไหน อ่ะเดี๋ยวดูเธอฉีกให้ดูนะ
ยิ่งเลย
ฉีกเลย ไม่ใช้หรอกอ่ะเดี๋ยวเรามามองภาพกันชัดๆนะคะ อ่ะเจ้าบอกว่าตัดมุมออกถูกไหม อ่ะ teacher พับ teacher พับมุมนะ พับมุมก่อน ใช่ใช่ค่ะ อ่ะพับมุมอ่ะทีนี้พื้นที่ที่เราจะใช้คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ถูกไหมทีนี้เราลองพับเป็นรูปกล่องดูซิอ่ะพับขึ้นมา อ่ะมองออกหรือยังเป็นขีดขีดกาถูกหรือกากบาทคะ ขีดขีดถูกไหมถ้าเกิดเรานึกภาพไม่ออกให้เราลองพยายามใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามาดูนะอ่ะแสดงว่าเราต้องหาพื้นที่ขีดขีดถูกไหมอ่ะดังนั้นเรามาหาเลยค่ะ อ่ะพื้นที่ขีดขีดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ผืนผ้าผืนผ้ามีสูตรว่าไงเอ่ย
กว้างคูณยาว
ถูกต้องค่ะวิลกูดอ่ะกว้างคูณยาวอ่ะเราเขียนเลยค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสูตรว่ากว้าง คูณยาวเนาะอ่ะทีนี้กว้างของเรากว้างเท่าไหร่ ฮะ สิบห้าอ่ะเราไปสิบห้า กว้างคือสิบห้าจริงเหรอ เราหักส่วนที่เราตัดมุมไปหรือยัง ยังอ่ะเรามาคิดเนาะอ่ะกว้าง อ่ะเราหักตรงนี้ไป สี่จุดห้า ถูกไหม แล้วก็ตรงนี้อีก สี่จุดห้า ถูกไหมคะแสดงว่าเราหักไปเท่าไหร่หักไป สี่จุดห้า สองฝั่งแสดงว่าหักไปเท่าไหร่คะ หักไปเก้าแสดงว่ากว้างของเราจะเหลือเท่าไหร่เอ่ยจากเดิมสิบห้าจะเหลือ หกถูกต้องค่ะว่ากว้างเท่ากับสิบห้าลบเก้าเท่ากับหกเนาะอ่ะทีนี้มาดูฝั่งยาวมั้งค่ะฝั่งยาวจะเท่ากับยี่สิบเลยหรือว่าต้องหักก่อนคะ หักก่อนเราต้องหักความยาวมุมก่อนเนาะหักแล้วเหลือเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ ถูกต้องค่ะหักหักแล้วเหลือสิบเอ็ดอ่ะยาวเท่ากับยี่สิบลบด้วยเก้าเท่ากับสิบเอ็ดเนาะทีนี้เราสามารถหาพื้นที่ได้แล้วเนาะก็คือเอาความกว้างกับความยาวที่เราหักแล้วเนี่ยมาคูณอ่ะทีนี้เราก็แทนเลยค่ะหกคูณสิบเอ็ดได้ หกสิบหกหน่วยเป็น ถูกต้องตารางเซนติเมตรหรืออีกหน่วยหนึ่งที่เราสามารถเขียนได้ก็คือเซนติเมตรยกกำลังสองโอเคไหมคะอ่าได้ไหมข้อนี้ ได้ไหมคะ ได้เนาะอ่ะ teacher ให้เวลาจดอ่ะ teacher ให้จดแค่ข้อนี้โอเคไหมจดลงสมุดแค่ข้อนี้ข้ออื่นเดี๋ยวเราทำพร้อมกันโอเคไหมคะ อ่ะเดี๋ยวข้ออื่นเราจะทำพร้อมกันบน บนสไลด์เนาะ อ่ะเสร็จแล้วบอก teacher หน่อยนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมณัฐภูมิใช่ไหมหรือว่าใครชื่ออะไรเราชื่ออะไรครับ เออวันธงชัยเสร็จไหมเข้าใจไหม แน่ใจนะ แน่ใจนะ วันนิสาได้ไหม แน่ใจนะวะ เราชื่ออะไรคะ ตังก้าวเข้าใจไหมพอได้ไหมได้เนาะ ไม่ได้ถาม teacher เลยนะ อ่ะเสร็จแล้วบอกชื่อด้วยนะคะ อ่ะเวลาตอบเราก็ตอบไปเลยว่าพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐาน ของกล่อง เท่ากับ หกสิบหกตารางเซนติเมตร มีเพื่อนขอมาอีกไหมลูก มีเพื่อนขอมาอีกไหมคะ อ่ะใครไม่เข้าใจยกมือในมิตเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะว่าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวเธอจะอธิบายให้ใหม่มีไหม สบตากับเพื่อนก่อนมีไหมคะ ไม่มีเนาะ อ่ะเสร็จไหมคะเอามานพยังไม่เสร็จโอเคโอเคเดี๋ยวเธอรอนะ อ่ะวันนี้มีวันธงชัยมาเนาะวันธงชัย มานพ นพศร ปานเก้า มีใครอีกคะคนหนึ่ง พัสวุฒิ โอเคค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าชื่อชื่อใครอ่ะ อ๋อฟันค่ะ อ่ะเสร็จไหม เหลืออีกเยอะไหมคะมานพ โอเคครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะรอเพื่อนก่อนเนาะ อ่ะคนที่อยู่ที่บ้านสามารถตอบได้นะเดี๋ยวมีกำลังจากที่โรงเรียนจะคอยดูอยู่นะคะ โอเคนะงั้นเดี๋ยวเรามาดู ข้อที่เป็นคะแนนเสริมของพวกเราเนาะ อ่ะเราจะมาทำพร้อมกันนะคะข้อแรกอ่ะดูซิข้อแรกฝั่ง ซ้ายมือเป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมีสูตรว่าไงคะพื้นที่ อ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเนาะดูซิว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานของเรามีความยาวเท่าไหร่คะ สี่ดังนั้นเราคูณสี่และสูงล่ะ สามอ่ะ teacher ถามหน่อยเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณสามมีตัวเลขไหนที่สามารถตัดกันได้บ้างคะ สองกับสี่เนาะสองตัดเหลือหนึ่งสี่ตัดเหลือสองเนาะดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้จะเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย หกหน่วยเป็น ตารางอะไรคะ ถูกต้องค่ะตารางเซนติเมตรอ่านได้แล้ว อ่ะต่อไปรูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ผืนผ้าจะไม่เอียงนะ
สี่เหลี่ยมอะไร
ใช่สี่เหลี่ยมอะไรสักอย่าง
สี่เหลี่ยมได้ไหมคะ
อืมจริงเหรอ อ่ะเห็นนะดูนะมันขนานกันไหม มันขนานกันไหมคะ อ่ะพูดเลยนะมันเป็นสี่เหลี่ยมไม่สี่เหลี่ยมด้านขนานก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเปียกปูนถ้าเกิดมันเอียงนะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่ก็เปียกปูนซึ่งสูตรมันเป็นสูตรเดียวกันไหมคะคือฐานคูณสูงถูกไหมดังนั้นสูตรหาพื้นที่ของเราเราก็จะได้ว่า ได้ว่าไงเอ่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือฐานคูณสูงเนาะฐานของเราเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ฐานคือด้านนี้ค่ะ ด้านนี้อ่ะอันนี้เป็นฐานก็คือหกเราก็ได้เป็นหกคูณสูงคือ ถูกต้องค่ะ สองจุดสี่ ดังนั้นพื้นที่ของเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หกคูณ สองจุดสี่ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย สิบสี่จุด จุดสี่ถูกต้อง สิบสี่จุดสี่ อ่ะ สิบสี่จุดสี่เนาะตารางเซนติเมตรเหมือนเดิมอ่ะ เมื่อกี้ข้อแรก ข้อแรกใครตอบนะมีใครตอบบ้าง นี่นพศรตอบด้วยใช่ไหม อ่ะนพศร อานิสา แล้วก็มานพตอบด้วยเนาะ อ่ะโอเค อ่ะสองข้อนี้ได้ไหมคะง่ายไหมได้อยู่นะอ่ะต่อไป อ่ะข้อนี้เป็น รูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยมีเส้นกิ่งด้วย
ดูเปล่า ไม่ใช่
จริงเหรอ
หัว
อ่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเราจะใช้สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมใดๆเลยสูตรหาพื้นที่สี่เหลี่ยมใดๆมีสูตรว่าไงเอ่ย
ความยาว
อ่ะคูณเส้นทะแยงมุมคูณอะไรเอ่ย อ่ะถูกต้องค่ะคูณที่เชอเขียนตรงนี้นะคูณผลบวก ความยาวอ่ะผลบวกเส้นกิ่งอ่ะจำได้ไหมคำว่าเส้นกิ่งคืออะไร เส้นกิ่งคืออะไร นี่ อ่ะดูนะอันนี้อันนี้คือเส้นโอ้ teacher สูงเหลือเกิน อันนี้คืออะไรเอ่ยเนี่ยหกจุดห้าเซนเนี่ยคืออะไรคิดว่าเป็นเส้นกิ่งหรือเส้นทะแยงมุม เฮ้ยจริงเหรอเส้นทะแยงมุมก็คือที่ลากจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งเห็นไหมลากจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งดังนั้นเส้นนี้เป็นเส้นทะแยงมุมแต่เส้นอย่างเงี้ยเส้นที่จะลากจากเส้นทะแยงมุมไปอีกมุมหนึ่งของสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าเส้นกิ่งโอเคไหมอ่ะดังนั้นเส้นกิ่งของเรามีสองเส้นถูกไหมคะดังนั้นเราจะได้ว่าอะไรเอ่ยเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทะแยงมุมคูณเท่าไหร่คะ เส้นทะแยงมุมยาวเท่าไหร่
สองจุด
เฮ้ยดูดีๆดูดีๆ หกจุดห้าอ่ะเส้นกิ่งของเรามีกี่เส้น สองเส้นเขาบอกว่าเป็นผลบวกถูกไหมคูณผลบวกดังนั้นเอาอะไรบวกกันคะ
สอง
สองบวก
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดสองอ่ะได้แล้วอ่ะดังนั้นก็ได้เป็นหนึ่งจุดเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกจุดห้าคูณเท่าไหร่คะ สองบวกหนึ่งอ่ะสามจุดสองอ่ะตัดได้ไหม ตัดกันได้ไหม คิดว่าตัดได้ไหม อ่ะสองตัดกับอะไรเอ่ย หกจุดห้านะ สามจุดสองอ่ะสามจุดสองหารด้วยสองได้หนึ่งจุดหกอ่ะมันหารได้อ่ะทีนี้เราเอาหกจุดห้าคูณหนึ่งจุดหกเลยได้เท่าไหร่อ่ะช่วย teacher หน่อยสิ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะเครื่องคิดเลขโทรศัพท์ teacher รู้เลยว่าถ้าเกิดไม่ใช่เครื่องเลขก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะช่วยเลยคนที่โรงเรียนช่วยเลยค่ะได้เท่าไหร่เอ่ย หกจุดห้าคูณหนึ่งจุดหก
สิบจุดศูนย์เอ้ยสิบจุดสี่
อ่ะ สิบจุดสี่ เนาะดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือ สิบจุดสี่ หน่วยเป็นตารางเซนเหมือนเดิมเนาะอ่ะได้ไหมข้อนี้ได้ไหมคะ อย่าลืมนะคำว่าเส้นกิ่งที่แปะเข้ามาเนาะเส้นกิ่งแล้วก็เส้นทะแยงมุมก็คือเส้นที่ลากจากมุมของสี่เหลี่ยมอันหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งโอเคไหมคะอ่ะโอเคเนาะ อ่ะรูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมอะไรวันธงชัย
เดี๋ยวทางหมู
ถูกต้องสี่เหลี่ยมคางหมูเมื่อกี้ปานิสาตอบด้วยใช่ไหม คางหมูเมื่อกี้ เอาล่ะโอเคมันคือสี่เหลี่ยมคางหมูมีสูตรว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู
เศษหนึ่งส่วนสองคูณศูนย์คูณผลบวกค่าคู่ขนาน
อ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงอันนี้แคปนะคะถ้าเกิดใครจะเอาไว้อ่านเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่แคปก็ไม่เป็นไรอันนี้เชิญทบทวนให้นะคะผลบวกด้านคู่ขนานเนาะด้านคู่ขนานอ่ะเชิญถามหน่อย ด้านคู่ขนานเรายาวเท่าไหร่บ้าง
ขออนุญาตค่ะ teacher นักเรียนที่มาวันนี้มีใครเคยติดโควิดเป็นแล้วหายอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
มีไหม อ่ะ มีสิบกับสิบสี่ถูกไหมดังนั้นเราก็มาแทนเข้าสูตรเลยค่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคือ สูงเท่าไหร่แปดอ่ะถูกต้องคูณผลบวกด้านคู่ขนานเมื่อกี้ก็คือสิบบวกสิบสี่เนาะอ่ะก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่อ่ะอันไหนตัดกันได้บ้างเรียกอะไรตัดกันได้ สองกับแปดอ่ะสองตัดเหลือหนึ่งแปดตัดเหลือสี่อ่ะดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ยสี่คูณยี่สิบสี่ได้
เก้าสิบหกครับ
เก้า
ถูกต้องเก้าสิบหกหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเหมือนเดิมเนาะอ่ะได้ไหมข้อนี้ ภาพนี้เสร็จ โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวเชอจะให้ live worksheet เนาะไปนั่งทำกันโอเคไหมคะเชอจะส่งให้นะ อ่ะคนที่บ้านเดี๋ยวเชอจะส่งลิงก์ live worksheet ให้โอเคไหมคะส่งในแชทนะ อ่ะเวลาที่เหลือทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ อ่ะเห็นไหมเชอเลิกก่อนเวลาเห็นไหมเสร็จก่อนเวลา ใช่ค่ะเดี๋ยวเชอส่งให้ เขียนแค่คำตอบค่ะ ห้องสอง ใส่โค้ดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเชื่อส่งไปแล้ว